ช่วง Exclusive บันเทิง
กลับมาช่วงที่สองของรายการนะคะกับช่วง Exclusive บันเทิงค่ะก็จะเป็นเรื่องราวของหนุ่มฮอตคนหนึ่งนะคะซึ่งไม่ได้ฮอตแค่ในประเทศค่ะเขายังฮอตไกลไปถึงต่างแดนอย่างแดนมังกรอีกด้วยนะคะล่าสุดค่ะนักแสดงหนุ่มขวัญใจวัยรุ่นอย่างกัปตัน ชลธรเนี่ยเขาก็เตรียมมีงานแฟนมีตติ้งที่กรุงปักกิ่งอีกด้วยค่ะแหมงานนี้แน่นอนนะคะว่าอาหมวยอาตีเนี่ยเตรียมฟินกันแบบจัดเต็มแน่นอนนะคะแต่ก่อนจะถึงวันงานเนี่ยล่าสุดค่ะหนุ่มกัปตัน ชลธรนะคะเขามีคิวงานที่จะมาถ่ายภาพนิ่งเพื่อถ่ายทำเป็นโปสเตอร์เพื่อใช้โปรโมทงานนี้ด้วยแน่นอนนะคะว่าเราเนี่ยไม่มีทางพลาดในการไปเก็บภาพในการมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนอ่ะจะหล่อและฟินขนาดไหนนะคะไปติดตามกันเลยค่ะ
แจ้งเกิดกับซีรีส์ฮอตขวัญใจสาววาย Love Sick The Series รักวุ่นวัยรุ่นแสบ จนกลายเป็นนักแสดงน้องใหม่ไฟแรงที่มีชื่อติดโผทุกสำนักค่ะ ไม่ใช่ใครที่ไหน หนุ่มน้อยหน้าใสกัปตัน ชลธร หลังจากซีรีส์จบไป แต่ความปังของเจ้าตัวก็ไม่หยุดค่ะ มีทั้งงานซีรีส์ งานโฆษณา งานอีเวนต์เข้ามาไม่ขาดสาย ล่าสุดเตรียมเหินฟ้าจัดงานแฟนมีทติ้งที่ปักกิ่งปลายปีนี้ หลังแฟนคลับแดนมังกรต้องบินลัดฟ้ามาฟินถึงเมืองไทยหลายต่อหลายครั้งค่ะ warm up กันก่อนกับเบื้องหลังการถ่ายโปสเตอร์ที่หนุ่มกัปตันโพสท่าเท่ๆ ให้ตากล้องแชร์ภาพกันแบบรัวๆค่ะ
ก็วันนี้นะครับผมมาถ่ายโปสเตอร์ไปงาน fan meet ที่ประเทศจีนครับผมคอนเซปต์เหรอฮะก็อยากให้เป็นแบบมีความผสมผสานของระหว่างจีนกับไทยนิดนึงแล้วก็อาจจะมีแบบเกาหลีบ้างนิดนึงครับผมจะได้แบบดูลุคแบบแปลกไปอีกแบบหนึ่งครับ
เห็นแบบนี้แล้วฟินเบาๆค่ะคุณผู้ชม ว่าแต่แฟนมีตติ้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในปลายปีนี้ เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วคะ แล้วครั้งนี้จะมีกิจกรรมหรือว่าโชว์พิเศษอย่างไรบ้างคะหนุ่มกัปตัน
อาจจะมีเรียนภาษาจีนเพิ่มครับแล้วก็มีฝึกร้องเพลงครับผมเป็นเพลงภาษาจีนมีเพลงไทยแล้วก็แบบพยายามอยากจะสื่อสารกับคนจีนให้แบบได้มากที่สุดครับครั้งนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนแบบคอนเสิร์ตเล็กๆก็มีร้องเพลงบ้างประมาณห้าหกเพลงครับผมแล้วก็อาจจะมีกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับถ่ายรูปร่วมกันครับแฟนคลับไทยถ้าเกิดใครอยากไปก็สู้กันหน่อยนะครับผมก็จองบัตรกันให้ได้นะครับ
นอกจากซีรีส์ต่างๆ ที่โชว์ skill แล้วก็ทักษะทางการแสดงแล้ว งานร้องงานเต้นหนุ่มกัปตันเขาก็เอาอยู่ค่ะ แต่แน่นอนว่าฮอตขนาดนั้นดังขนาดนี้ก็ต้องเคยเดินแบบถ่ายแบบมาบ้างแล้ว ยิ่งช่วงนี้เห็นฟิตหุ่นเป็นพิเศษกับเพื่อนซี้หนุ่มเฟรมชวิน ไม่รู้ว่าเร็วๆนี้จะมีโอกาสได้เห็นซิกแพคของเจ้าตัวหรือเปล่านะ
อันนี้ก็ต้องรอดูครับผมว่าแบบมันเหมาะสมหรือเปล่าแต่ก็พยายามฟิตร่างกายไว้ก่อนจะได้แบบมีความเตรียมพร้อม แบบเวลาไปเล่นซีรีส์เราก็มีแบบยังไงอะบุคลิกภาพที่ดีด้วยครับ
ย้ายมาอัปเดตเรื่องเรียนกันบ้างดีกว่าค่ะ กับการก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยในฐานะเฟรชชี่เป็นยังไงบ้างคะ ต้องปรับตัวอะไรยังไงบ้างเอ่ย
จริงๆก็เริ่มปรับตัวได้เลยครับผมก็สนิทกับเพื่อนๆมีอะไรก็คอยช่วยเหลือกันจะถามว่าเข้าไปเรียนแล้วเรียนหนักไหมก็พอสมควรครับผมก็มีเรียนเกือบทุกวันนะครับผมกลับมาก็มีงานพอสมควรก็จริงๆก็ต้องพยายามตั้งใจมากที่สุดนะครับจริงๆก็พอแบ่งเวลาได้ครับผมเพราะว่าเวลาก็อาจจะมีมากขึ้นหน่อยแล้วก็แบบเอาเวลาว่างที่เหลือๆนั้นก็ไปทำงานกับเพื่อนคอยช่วยเหลือเพื่อนครับ
มาทางด้านข่าวข่าวของคู่จิ้นอย่างหนุ่มไวท์กันบ้างดีกว่าค่ะ ช่วงนี้มีโอกาสได้เจอกันบ้างไหม ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องอัปเดตถามไถ่กันหน่อย ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของหัวใจ เพราะช่วงหลังมานี้เห็นมีข่าวกับสาวๆเยอะเหมือนกันนะคะ
เจอกันบ้างนะครับผมเพราะว่าพี่ไวท์ก็อยู่แถวแถวมอผมพอดีผมก็อยู่แถวนั้นก็แบบบางทีก็มีโอกาสได้เจอกันครับผมก็ก็รอดูติดตามยูปิ้นซีรีส์ก็ได้ครับผมเพราะว่าก็มีฉากที่ออกด้วยกันได้เล่นด้วยกันครับไม่มีเลยครับผม <laughs> ไม่มีเลยจริงๆไม่ได้คุยไม่ได้อะไรเลยตอนนี้ก็ใช้ชีวิตทำงานตั้งใจเรียนไปก่อนก็หวังว่าแบบ จะเจอเร็วๆนี้อะเนาะขอฝากทุกผลงานเลยไม่ว่าจะเป็นยูปิ้นซีรีส์หรือว่าละครเรื่องต่อๆไปที่ผมจะเล่นด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับแฟนคลับจีนทั้งแฟนคลับไทยแล้วก็ทุกๆแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศนะครับผมก็จะมีงานมีจัดขึ้นที่เอ่อปักกิ่งเนาะในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับผมถ้าเกิดใครสามารถไปได้ก็ไปเจอกันนะครับผมแล้วก็อาจจะมีไปประเทศอื่นๆอีกด้วยครับผมก็รอติดตามกันนะครับ
โอ้โห หล่อออร่าพุ่งขนาดนี้ ไม่แปลกใจค่ะ แฟนคลับทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนี่โอ้โหหลงรักกันแทบค่อนประเทศเลยทีเดียวนะอ่ะตอนนี้พักเบรกกันสักครู่ดีกว่านะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ หญิงส่องก็จะพาคุณผู้ชมไปส่องหนุ่มๆเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นักแสดงค่ะในกองถ่ายนะคะ กับช่วงเปิดกองถ่ายสักครู่ค่ะ